โอ้เจ้าผู้แกจะไปไหนของแกนะแกจะหนีพ่อไปไหน
ปูไม่อยู่แล้วปูไม่อยากอยู่ที่นี่ปูจะหนีไปกับภรรยาของปู
โอ้แกจะทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียวอย่างนั้นเหรอตั้งแต่แม่แกเสียไป ฉันก็รู้สึกแตกสลาย แกจะทิ้งฉันไปอีกคนจะไม่เนี่ย
ผมต้องมีชีวิตของผมครับพ่อ พ่อจะมีชีวิตของปู นี่ภรรยาของปูเองสวัสดีเขาสิ
โอ้สวัสดีครับโอ้ยไม่ใช่แฟนแกต้องสวัสดีฉันสิ
สวัสดีค่ะคุณพ่อ
เฮ้ยจะเรียกฉันว่าพ่อเธอไม่มีสิทธิ์เรียกฉันว่าพ่อฉันยังไม่อนุญาตให้เธอสองคนนั้นแต่งงานกันแล้วเธอก็ดันไปแอบแต่งงานกันบัดโถเอ้ย
อ้าวแต่ผมไม่สนนะพ่อผมจะหนีไปจากที่นี่
สงสัยต้องใช้วิธีนี้จัดการเจ้า boyfriend
อ้าว boyfriend แกมาทำไมเนี่ยปีป๊าปีป๊าไปด่าไปจะป๊าป๊าจะป๊าป๊าปีไม่ boyfriend ฉันเลือกทางของฉันแล้วฉันขอโทษเพื่อนปีป๊าปีป๊าเก๋
เฮ้พูหมายความว่ายังไงช่วยบอกฉันที
ความลับแตกแล้วชิบหายปั๊บปีปุ๊บปีปุ๊บปีปุ๊บปุ๊บปุ๊บมึงบอกเขาซะหมดเลยแฟนจ๋าฉันมีคำอธิบายได้กับเรื่องนี้นะ
เธอนอกใจฉัน ฉันขอจมน้ำตายดีกว่า
ไม่นะที่รักฉันจะไปช่วยเธอ
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยแกทำเสียเรื่องหมดเลย boyfriend เฮ้ยโอ้ไม่ไม่ไม่ลูกไม่โอ้ลูกจับเชือกพ่อเอาไว้ลูกจับเชือกพ่อเอาไว้
ไม่ผมจะไม่จับอะไรทั้งสิ้นผมขอตายดีกว่าแต่ผมไม่ได้อยู่กับแฟนของผมเราสองคนนั้นรักกันพ่อต้องปล่อยเรา
โอ้ยแกเนี่ยมันดื้อจริงๆเลยไอ้ลูกโง่โอเคถ้าแกอยากไปอยู่กับแฟนแกใช่ไหมก็ได้ฉันให้ก็ได้แต่ฉันขอบอกเลยนะว่าพวกแกนั่นอยู่ไม่เกินถึง1 ปีหรอกถ้าไม่มีฉันน่ะไอ้ผู้
เดี๋ยวพ่อจะได้รู้ว่าผมนั้นเอาตัวรอดได้
เอาไปเรือ แถมคนขับด้วย
กูอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้กูอยู่ไหน
นี่ขยายใหญ่ให้อีกต่างหากหวังว่าแกจะดูแลตัวเองได้นะ
โอเคขอบคุณครับพ่อที่ไว้ใจผมแต่ผมบอกแล้วว่าผมอยู่เกิน1 ปีแน่นอนโอเคเอาล่ะที่รักขึ้นไปก่อนแล้วจากนั้นก็ตามด้วยผมไป
แม่งเรือจม โอ้ยชิบหายเอ้ยมึงเอาลูกค้าอะไรไปกูวะเนี่ยไอ้ข่อย แม่งทำเรือคว่ำหมดแล้วไอ้พวกนี้
ฉันว่ามันหนักแกแหละไป
โอ้แม่งโดนกูทิ้งอีก
โอเคที่รักสตาร์ทเรือไป วู้ฮู้ไปเลยเราจะออกผจญภัยด้วยกันนะที่รักวู้เย้ ว้าฮ่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมียกูหายไปไหนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอเรือบ้าเดี๋ยวเมียกูหายไอชิบหายอ๋ออ้าวเอ้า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  boyfriend นี่ว่าพี่ปับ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 เมียฉันเมียฉันเมียเมียเมีย
ไอ้บ้าไอ้แกลืมฉันแกลืมฉัน เสียงอะไรเนี่ยเสียงอะไร
ไม่
แฟนสาวของฉัน boyfriend ปลอบใจฉันหน่อย
ปีปับปีปับปีปับไม่ boyfriend ตอนนี้มีแค่ฉันกับนายเหลือกันแค่สองคนแล้วนะจริงอย่างที่พ่อฉันบอกฉันไม่สามารถเอาตัวรอดได้ในนี้อย่างแน่นอน boyfriend ตื่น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 เอา boyfriend ตาย
หนึ่งวันผ่านไป
ฉันขอโทษทุกคนพ่อขอโทษครับพ่อที่ไม่เชื่อฟังพ่อ แฟนก็ตายโดนฉลามแดก ส่วนกูก็จะมาติดคอตรงนี้เป็นเกาะบ้าอะไรเขาไม่รู้ไม่มีแค่ต้นไม้ เอาล่ะอย่างนั้นฉันต้อง survivor แล้วแหละนี่ใช้ขวานเอาล่ะเจ้าขวานสับมัน แม่งเอ้ยชีวิต ต้นไม้เขาตัดไม่ขาดแม่งอะไรวะเนี่ย เอาล่ะเอาล่ะฉันจะมาขนของอ่ะที่เหลือนะสิน่าจะมีของกินที่เรายังเหลือรอดอยู่ได้ โอเคตอนนี้มีพลุประมาณสัก 3-4 ชิ้นแล้วก็ตามด้วยฟักทอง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 แล้วก็ยากู้ชีพนิดนึง ชีวิตฉันโอเคจุดพลุขอความช่วยเหลือใครก็ได้ครับช่วยทีครับใครก็ได้ฮัลโหล SOS ขอความช่วยเหลือครับฮัลโหล ฮัลโหล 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 สงสัยไม่มีใครช่วยผมแล้วชีวิตนี้ กินฟักทองไปก่อนละกัน โอเค โอเคแต่ไม่ว่ายังไงเราก็ยังไม่หมดหวังเราจะจุดพลุไปเรื่อยๆโอเคจุดพลุอ้อมเกาะกันโอ้ยตัวกูติดไฟชิบหาย ว้าว ชีวิต กูจะตายอะไรวะเนี่ย อะไรวะ เมียกู ชีวิตกูต้องมาเจออะไรแบบนี้วะเนี่ย ไว้อะไรกับเมียของผม ที่รักฉันรักเธอนะ ที่รักจะขอโทษนะจะดูแลเธอไม่ได้ ชีวิตนี้ฉันมีแค่เธอแต่ฉันยังปกป้องเธอไม่ได้ จมดินไปซะ จมดินจมดินไปจมลงไป นั่นแหละจมไปขุดดินขุดดิน ขุดยังไงวะ โอเค นี่คือสุสานแฟนของฉันฝังร่วมกับไอ้ boyfriend เลยเพื่อนรักของฉันอีกคนหนึ่งชีวิตกูเศร้ามากเลยไม่ไหวแล้วขอฆ่าตัวตายดีกว่า ขอยิงประชดชีวิตละกัน เดี๋ยวก่อนเฮ้ยเสียงอะไรโอ้เสียงอะไรโอ้ SOS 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 มันเราเห็นอะไรสักอย่างน่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ ไม่น่าใช่แล้ว สวัสดีครับตัวอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับพี่ พี่ครับพี่เริ่มติดไฟแล้วนะพี่
ร้อนนะ
พี่ครับ พี่มาช่วยผมหรือมาทำให้ผมแย่ลงวะเนี่ย เอาล่ะฉันจะหาวิธีขึ้นไปตรงนั้นให้ได้ไม่ว่ายังไงก็ช่างทำยังไงดีวะเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น นี่มันเสียงบ้าอะไรวะเนี่ย ตะกี้เกิดระเบิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่นะยูเอฟโอของฉัน
พวกเรากองทัพโซโคเวียนตอนนี้เราได้เห็นสัตว์ประหลาดแล้ว ในที่สุดมันก็โผล่มาอย่างน่านน้ำสักทีเอาไฟฟ้าช็อตกูอะในที่สุดมันก็โผล่มาสักทีนั่นแปลว่าเจ้า THE BLOOP มันได้ออกมา จากเบื้องลึกใต้ท้องทะเลแล้วในรอบหลายพันปีสินะ <laughs> วันนี้เราจะล่ามันกันเอาละใส่เข้าไปเตรียมพร้อม3 2ใส่ power แรงที่สุดยิง
โอ้โหมันยิงมาแล้วมันจะยิงมาทำมะเขืออะไร
กูทำอะไรผิดวะเนี่ยไอ้พวกบ้า
เอาละสงสัยต้องเอาที่แรงกว่านี้ โอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราวะเนี่ยสงสัยต้องเอาแรงกว่านี้แล้วสิใส่เข้าไปเตรียมพร้อมพลังชาร์จเตรียมพร้อมยิง โอ้ยิงทีปิวเลยเว้ยเฮ้ย
ไอ้พวกบ้าเฮ้ยมึงจะยิงมาทำมะเขือปอแปะอะไรกูทำอะไรผิดวะเนี่ยกูแค่อยู่บนเกาะเฉย
โอ้เรายังไม่พอตอนนี้คือพลังงานไฟฟ้าของเราเต็มที่แล้วเตรียมพร้อมใส่อาวุธที่แรงที่สุดนั่นก็คือระเบิดนิวเคลียร์ของเรา เตรียมพร้อมยิง โอ้มันมาแล้ว
ชิบหาย ไอ้พวกโง่ไอ้ระเบิดมันทู่เว้ย <laughs> และมือของพวกแก ใช้ได้ผล <laughs> ชิบหาย หัวกูพลิกคว่ำเลย เสียงอะไรวะเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรท่านผู้ชมเสียงอะไร เสียงลองนี้มันจะสะเทือนไปถึงเกาะนี้เลยมันคือเสียงบ้าอะไรวะเนี่ยเอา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 
และรอติดตามใน EP ที่ 2 กับ The Book ออกอาละวาด